สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ผมให้ชมพระเครื่องอีกหนึ่งรายการที่สำคัญของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเราอีกหนึ่งรายการนะครับ นั่นคือนะครับผมขออนุญาตประคองนะครับ ล็อกเก็ตนะครับ เลี่ยมกะไหล่ทองล้อมพลอยนะครับของวัดพระธรรมกายนะครับ หรือล็อกเก็ต เลี่ยมกะไหล่ทองนะครับ ล้อมพลอยพระธรรมกายนะครับ ซึ่งตรงกลางนะครับมีพระธรรมกายประทับอยู่นะครับใน รูปไข่นะครับ มีลักษณะเป็นโลหะเงินนะครับ มีลักษณะเป็นโลหะเงิน แล้วก็เลี่ยมด้วยกรอบ ด้านนอกนะครับ เป็นกระไหล่ทองแล้วก็ล้อมพลอยนะครับ สีต่างๆนะครับ มีสีแดงแล้วก็ สีขาวนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ผมพลิกไปให้ชมด้านหลังจะมีเข็มกลัดนะครับ แล้วก็ นะครับมีจุดที่สำคัญนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับงดงามมากนะครับ ด้านหลังก็จะมองเห็นใบหน้าของพระธรรมกายนะครับ ได้รับความนิยม